ผู้ชายคนนี้ไม่มีเงินสักบาท แต่เขาสั่งอาหารที่แพงที่สุดในร้านอาหาร พนักงานเสิร์ฟคิดว่าเขาไม่ใช่คนรวย แต่เมื่อเขาสั่งไวน์แดงอิตาเลียนหนึ่งขวด พนักงานเริ่มสงสัย จากนั้นพนักงานเดินเข้าไปในครัวเพื่อไปเอาอาหาร ไม่นานนัก คาบับเนื้อถูกเสิร์ฟตรงหน้าผู้ชาย แต่เขาไม่ได้เริ่มกิน เขาเอามือลูบคาบับเพื่อเช็คอุณหภูมิ แล้วบอกว่าคาบับเย็นข้างใน พนักงานรีบแจ้งเรื่องนี้ให้ครัวทราบ พ่อครัวทำคาบับชิ้นใหม่ แต่ผู้ชายยังไม่พอใจ เขาบอกว่าผิวคาบับไหม้ พนักงานต้องนำคาบับกลับไปอีก เมื่อคาบับครั้งที่สามถูกเสิร์ฟ ผู้ชายก็ยังดูไม่ใจ พนักงานทนไม่ไหว เขาพาพ่อครัวไปหาผู้ชายเพื่อพิสูจน์ว่าคาบับของเขาดี ผู้ชายเดินเข้าไปในครัวและทำคาบับด้วยตัวเอง พ่อครัวชิมแล้วพบว่ามันอร่อยมาก ตอนนั้นพ่อครัวรู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการแย่งงานของเขา เมื่อเจ้าของร้านรู้เรื่อง เขาไล่พ่อครัวออกทันที และจ้างผู้ชายคนนี้เป็นพ่อครัวใหม่พร้อมให้เงินก้อนโต